สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง วิชาหรรษาปัญญาทิพย์ค่ะ เด็กๆคะท่านผู้ปกครองคะวันนี้ครูอิ๋วมาชวนค่ะ มาชวนเด็กๆและก็ท่านผู้ปกครอง มาทำกิจกรรมศิลปะกันนะคะ มาจับวางความรู้สึกให้มันเข้าที่กันนะคะ กิจกรรมศิลปะนะบอกไว้ก่อนเลยช่วยฝึกสมาธิได้ดีเยี่ยมทีเดียวเลยนะคะ หลีกเลี่ยงเด็กๆทางจอได้เลยค่ะพักผ่อนสมองทำแล้วรู้สึกสบายใจเย็นใจนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเล่นกันในครอบครัวได้เลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ เชื่อว่าหลายบ้านหรือทุกๆบ้านมีแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ที่ครูเตรียมมาวันนี้ก็คือ รู้จักใช่ไหมคะ นี่มันคืออะไร แผงไข่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สถานการณ์นี้ตอนนี้มีแน่นอนติดบ้านทุกบ้านแน่นอนเลยค่ะ แผงไข่อันนี้นะคะ แผงไข่นะลูกนะ แล้วก็สีค่ะ สีน้ำสีโปสเตอร์ได้หมดเลยนะคะ กาวค่ะ จะเป็นกาวแบบไหนก็ได้นะคะ กาวนะคะ แล้วก็กระดาษค่ะ กระดาษเชื่อว่าทุกบ้านมีหมดเลยค่ะ กระดาษกระดาษรีไซเคิลกระดาษอะไรก็ได้ค่ะ มีหมดเลย แล้วก็พู่กัน แล้วก็ใส่น้ำมานะคะทำอย่างไรคะ เรานำแผงไข่มาระบายสี เดี๋ยวลองทำให้ดูนิดนึงนะคะ กูเลือกสีแดงค่ะ เป็นสีโปสเตอร์สีแดงนำมาระบายสี จุ่มสีลงไปเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ ระบายลงไปเลย ระบายลงไปเลยค่ะ ระบายลงไปเลย แบบนี้เลยนะคะ ระบายให้เต็มนะ รู้ไหมการระบายสีน้ำลงไป ในสิ่งต่างๆเนี่ยช่วยระบายอารมณ์ได้ดีทีเดียวเลยนะคะ เด็กๆคะ สีน้ำมันก็เนี่ยค่ะ แตกกระจายลงไปนะคะ ฝึกสมาธิแล้วควบคุมกล้ามเนื้อมือเราด้วยนะ เด็กๆทำได้นะคะ กิจกรรมนี้นะทำได้ดีเลยค่ะ จุ่มสีลงไปนะคะ บางคนอาจจะละลายในถาดสีก็ได้ค่ะ แต่ครูขอทำแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ บรรจงระบายลงไปเลยค่ะ วางลากยก วางลากยก วางลากยกให้สีมันแตกตัวและกระจายลงไปเลยนะคะ ฝึกสมาธิได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ท่านผู้ปกครองคะ ไม่เชื่อนะคะ ลองเล่นกันดูค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราเล่นกับลูกเนี่ยทำให้ลูกเกิดทักษะที่ดีเลยนะคะ เกิด อี เอฟ ที่ดีมากๆเลยค่ะ ของเล่นที่ดีที่สุดก็คือพ่อกับแม่นั่นเองที่ชวนเล่นนะคะ แต่ไม่ใช่ชวนเล่นโทรศัพท์กันนะ เล่นแบบนี้ค่ะดีมากเลยนะคะอ่าใครมีไอเดียที่ดีๆหรือแปลกแหวกแนวไปจากของครูอิ๋วเนี่ยได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะนำมาแชร์กันได้เลยนะคะเด็กๆคะท่านผู้ปกครองคะนี่ครูอิ๋วระบายแล้วค่ะแต่ว่าต้องรออะไรหน่อยนะรอให้มันแห้งหน่อยค่ะ ระบายแล้วค่ะใครเลือกสีอะไรก็ได้ค่ะใครไม่ชอบสีแดงก็ได้เลยนะคะมือเลอะไม่เป็นไรค่ะล้างออกไม่อันตรายนะคะนี่ค่ะ ครูทำให้ดูแล้ว ครูเลือกสีเขียวกับสีเหลืองระบายแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ตัดขั้นตอนการตัดนะคะกรรไกรหายไปไหนแล้วนะขอกันขอกรรไกรหน่อยค่ะพี่อ่าขั้นตอนการตัดนะคะใช้กรรไกรนะใช้กรรไกรนะคะใช้กรรไกรนะเอามาทางนี้ค่ะ ใช้กรรไกรนะเอามาทางนี้ค่ะอ่าท่านผู้ปกครองสามารถควบคุมขอบคุณค่ะดูแลเด็กๆด้วยนะคะการฝึกใช้กรรไกรดีมากๆเลยค่ะแต่ต้องอยู่ในการดูแลของท่านผู้ปกครองใช้อันเล็กๆแบบนี้ตัดลงไปมันจะแข็งหน่อยนะคะแข็งหน่อยต้องค่อยๆตัดไปอันนี้ผู้ปกครองสามารถตัดให้เด็กๆได้นะคะอ่ากระดาษไว้ทำอะไรคะไว้วาดเป็นปีกของมันนั่นเองวันนี้นะคะครูอิ๋วประดิษฐ์สองตัวค่ะมาหาเพื่อนกันคิดถึงเด็กๆของครูอิ๋วค่ะตัวนี้คือพี่ผึ้งน้อยและก็พี่เต่าทองนั่นเองนะคะทำอย่างไรครูทำเป็นสีมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะแล้วเอาสีดำมาวาดตกแต่งให้เขาแล้วก็ใส่ตาใส่แก้มใส่ปากให้เขาก็ใส่ปีกนิดหนึ่งนะคะเขาก็บินได้แล้วบินบินบินผึ้งน้อยบินหารังเอ้ามาเจอพี่เต่าทองพี่เต่าทองและพี่ผึ้งน้อยบอกว่าคิดถึงเด็กๆจังเลยค่ะเอาละค่ะท่านผู้ปกครองคะ ท่านมีส่วนร่วมได้เลยค่ะในกิจกรรมนี้ทำร่วมกันหลายๆคนก็ได้ค่ะทำแล้วเกิดความสนุกสนานอยากทำหลายๆตัวก็ได้ค่ะมาอวดครูอิ๋วหน่อยนะคะใครมีไอเดียก็ถ่ายภาพส่งมาให้ดูด้วยยิ่งถ้าเป็นคลิปตอนทำเนี่ยโอ้โหยิ่งดีมากๆเลยค่ะเชื่อครูอิ๋วเถอะค่ะว่าศิลปะเนี่ยนำทางทุกอย่างได้ดีทีเดียวสำหรับลูกๆเล็กๆของเรานะคะช่วยกันได้ค่ะช่วยกันในครอบครัวได้นะคะรอชมพี่ผึ้งน้อยพี่เต่าทองหรือพี่สัตว์อื่นๆของเด็กๆที่ทำมาจากแผงไข่อันนี้นะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ